กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่าวสุดาก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเขานะ ขนขึ้นลานเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องแล้วเสร็จสิ้นไปแล้ว ยังแต่พ่นเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ขนขึ้นลานเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ตัดแล้วไปแล้ว เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง กองเขาอยู่ลานเนาะว่าใหญ่ส่ำใดเนาะ นี่พี่น้องกองเขาบ่าวสุดาคนมา ร่วมกันเนาะพี่น้อง กะสิกองบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ จูนี่ก็ บ่ทันแห้งพี่น้องเอ้ยก็ได้ สะไว้แบบนี้ก่อนเนาะ นี่พี่น้องจูนี่บ่ทันได้แห้งเนาะก็ได้ สะไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ยัง บ่ทันได้แห้งปานใดเนาะก็ได้ สะไว้ทันได้เอา ใส่กองใหญ่เนาะพี่น้อง นี่กองกับบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง สิไล่อยู่ประมาณ ห้าสิบสอบมั้งสิประมาณนี้แหละห้าสิบหรือหกสิบสอบนี่แหละเนาะพี่น้องสิประมาณนี้แหละ เพราะว่าแต่ละปีก็ สิได้ประมาณ ห้าสิบปลายประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็อ้อมหัวไว้เนาะพี่น้องเนาะงัว อย่างงัวมันกินนะนะพี่น้องอย่างงัวมันเรื่องกินเนาะก็เลย อ้อมหัวไว้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ ห้าโมงนี่แหละพี่น้อง สี่โมงห้าโมงนี่แหละเนาะ ค่ำเลย ผ้ายางนี่ก็ เอาไว้ ปกนี่แหละพี่น้องเวลาฝนตกเนาะกับ ปกเลยเนาะพี่น้อง ปกบ่ให้มันเปียกเนาะ จากคลิปนี้ก็บ่มีหยังได้เนาะพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง กองเขา บาสุดาเนี่ยเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย หน้าอยู่ทุ่งผู้เด้อนี่พี่น้องบ่ได้อยู่ ในบ้านเด้อพี่น้องหน้าอยู่ทุ่งผู้เห็นบ่มันสิมีแต่ป่านี่ มันจะมีแต่ป่าเนาะพี่น้อง หน้าอยู่ทุ่งผู้ แต่หน้านี่ แต่หน้าลงมาบ้านนี่ก็สิประมาณ สองหลักนี่แหละเนาะพี่น้องประมาณสองหลัก หรือว่า สองกิโลอันนี้เนาะพี่น้องสิประมาณนี้แหละ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสุดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุดาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง